สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับผมครูหนุ่มครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการทำอะไรครับ
โปงลางไม้ไผ่
โปงลางไม้ไผ่นะครับ กับห้อง ม.3/1 โรงเรียนชัยนาคำวิทยานะครับ ลักษณะการเลือกไม้ไผ่นะครับ มาเบิ่งเฮา มาเบิ่ง เลือกไม้ไผ่ที่ดีนะครับ เอาเงาเงามันพี่น้อง เอาโคนนะครับ เน้นโคนขึ้นไป ไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับ จะใช้ทำโปงลางไม้ไผ่ได้ ไม่เกิน 3 ถึง 4 ท่อนนะครับ ถ้ามันเลยกลางท่อน กลางลำไม้ไผ่ขึ้นไปแล้ว จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันรูมันใหญ่ ลักษณะแบบนี้นะครับ เอารูเล็กๆ หนาๆ ลักษณะการตัดนะครับ ขนาด 60 เซนติเมตรนะครับ ตัดขางขอ ภาษาอีสานเอิ้นตัดขางขอ ตัดระหว่างข้อไม้ไผ่นะครับ ถ้าตัดแบบนี้นี่ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือลำที่ไม่ได้ อันนี้เป็นปลายแล้วนะครับ รูมันใหญ่นะครับ เวลาเราจะมาจูนเสียง หรือว่ามาจูนเสียงตัดบีบจูนเสียงทำไม่ได้นะครับ เพราะลำมันเล็ก รูมันใหญ่ อันนี้คือใช้ไม่ได้ ไม้ไผ่ที่ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัดผิดวิธี นี่ตัดบ่ขังขอพี่น้อง อันนี้บ่ได้ ไม้ไผ่ที่ดีที่สุดที่เฮาเตรียมมาเฮ็ดโปงลางไม้ไผ่คือ ไม้ไผ่ที่เป็นเงา เป็นโคลนนะครับ ของต้นนะครับ นี่ลักษณะฮูน้อยๆ ตัดก็ต้องตัดขังขอ ตัดระหว่างข้อนะครับ ข้อของไม้ไผ่ให้มันเป็นข้ออย่างนี้นะครับ ขนาด 60 เซนติเมตรนะครับ นี่คือลักษณะการเลือกไม้ไผ่ที่จะมาทำโปงลางไม้ไผ่นะครับ EP แรกนะครับ ผ่านไปครับ เดี๋ยวพบพ้อกันพี่น้องกับ EP ต่อไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ